วันนี้เป็นการเปิดเทอมวันแรก เพื่อนๆในห้องก็ต่างเมาส์กับแก๊งตัวเองกันว่า ปิดเทอมนี้ได้ไปเที่ยวไหนบ้างหรือว่าได้ทำอะไรมาบ้าง แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าเบล ทับทิม กับโซล่าเพื่อนรักของเธอ มักจะไม่ค่อยถูกชะตากับเบลสักเท่าไหร่ ก็เพราะว่าเบลน่ะเป็นคนที่ขี้อวดมากๆเลยยังไงล่ะ
นี่ทุกคนรู้หรือเปล่า ตอนปิดเทอมน่ะ ฉันได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะ ไปทั้งญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็ไต้หวันด้วย ฉันน่ะไปมาหมดแล้ว อยากจะบอกว่าสนุกมากๆเลยล่ะโอแกคงอิจฉากันใช่ไหมล่ะ
จริงๆ แล้วน่ะ เบลน่ะเป็นคนที่รวยมากๆเลย แถมพ่อของเธอยังเป็นประธานบริษัทอีก จึงทำให้เพื่อนๆในห้องไม่ค่อยกล้าต่อต้านเบลสักเท่าไหร่ แต่โซล่า เราไปเรียนคาบแรกกันเถอะ
ได้เลยทับทิม เดี๋ยวฉันหยิบของก่อนนะ ว่าแต่แกไม่หยิบกระเป๋าดินสอไปหน่อยเหรอ
โอ้ยแกไม่ต้องห่วง ฉันน่ะไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่าซื้อมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เลอะ
ฮะ ทับทิม แกไม่ใช้กระเป๋าดินสอเลยเหรอ นี่ ดูกระเป๋าดินสอฉันสิ
Wow.
Made in Japan ของแท้เลยนะยะ
เบล เดี๋ยวพวกฉันขอไปเรียนก่อนนะ
จริงด้วย นี่มันก็เกินเวลามาสิบห้านาทีแล้ว วันนี้แกได้เงินค่าขนมมาเท่าไหร่อ่ะ
ฉันน่ะได้มาแค่แปดสิบบาทเอง ฉันก็เหมือนกันแก
เฮ้ย เอาเงินค่าขนมมาน้อยจังอะส่วนของฉันนะ เงินค่าขนมได้มาตั้งหนึ่งพันเลย อุ๊ย ใช่สิ พวกแกมันจนนี่นา
เออ งั้นจนแล้วมันหนักหัวแกหรือไงเบล
เฮ้ย มันแรงไปหรือเปล่าเนี่ย
ไป ทับทิม เราเดินกลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ย พวกแกเดินกลับบ้านกันเลยเหรอ ส่วนของฉันน่ะ มีคนใช้มารับด้วยแหละ นั่นไง พูดแล้วก็มาถึงเลย
คุณหนูเบล กลับบ้านกันครับ
อุ๊ย ฉันไปก่อนนะ เดินมากๆระวังเมื่อยล่ะ ไม่เหมือนฉัน มีคนใช้ขับให้
บางทีฉันก็เบื่อว่ะที่เบลเอาแต่อวด
เออ นั่นดิ เอาแต่อวดอยู่นั่นแหละ ฉันน่ะโคตรไม่ชอบเลย จู่ๆ วันหนึ่งพ่อของเบลบริษัทดันล้มละลาย จึงทำให้เบลนั้นไม่ได้รวยเหมือนแต่ก่อนแล้ว ช่วงแรกๆ เบลอ่ะก็รับไม่ได้หรอก แต่พอนานๆไป เธอนั้นก็รู้สึกชอบชีวิตที่เป็นแบบนี้มากกว่า จึงทำให้เบลรู้สึกผิดที่เคยไปว่าทับทิมกับโซล่าแบบนั้น เมื่อมาถึงวันที่วันต้องเรียนตามปกติ เบลก็ได้ตัดสินใจไปขอโทษทับทิมกับโซล่า
ทับทิม โซล่า ฉันขอโทษที่แต่ก่อนเคยไปว่าพวกแกอย่างนั้นนะ
โห ไม่เป็นไรเลยเบล
แค่แกคิดได้ฉันก็ดีใจแล้วเพื่อน
ขอบคุณพวกแกมากๆเลยนะ ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีก
จากนั้นทั้งเบล โซล่า แล้วก็ทับทิม ก็ได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเพื่อนขี้อวด ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้มีคนนี้ขอมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย